สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคูโบต้า แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด มารีวิวค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันกันค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ทางร้านค่ะเก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะด้านหน้าตัวคานค่ะ ส่วนยางหน้าค่ะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองเส้นค่ะ สีกระทะล้อก็ทำให้ใหม่ค่ะ ช่วงล่างค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ใหม่นะคะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ส่วนยางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยังใช้งานได้อีกยาวนานค่ะ ผานหลังค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานตาช้างค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ข้างหลังสวยๆค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ รถคันนี้คูโบต้า แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สี่สิบแรงค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา สี่สิบ แรงนะคะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็มีให้เลือกหลายคันค่ะ สีสันสวยงามค่ะ เข้าบ้านสวยๆนะคะ ส่วนฝากระโปรงค่ะ เป็นสีสันเดิมค่ะ ที่ยังสวยงามอยู่ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สภาพสวยๆค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ ค่ะ รถคันนี้ค่ะ คูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ย้ำนะคะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกแวะมานะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่สี่เลนค่ะ เส้นกันทะลงกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ ร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะ ร้านเราก็มีรถไถให้เลือกหลากหลายรุ่นหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิและแม็กซี่ค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้พรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ